สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญกมล แสงจันทร์ค่ะ เลขที่สิบห้าค่ะ ชั้นป .ห้า ทับสอง วันนี้จะทำยำเล็บมือนางค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ เล็บมือนางหรือตีนไก่ ไส้กรอก มะนาว กุ้ยช่าย หอมหัวใหญ่ กระเทียม ถั่วลิสง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แคบหมู น้ำปลา ซอส ถั่วเหลือง น้ำตาล เครื่องปรุงรสต้มยำค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดและนำเล็บมือนางลงไปลวกนะคะ ประมาณสองนาทีค่ะ ครบสองนาทีแล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำกระชอนมาตักค่ะ แล้วเราก็จะนำไส้กรอกมาลวกสองนาทีนะคะ ครบสองนาทีแล้วนะคะ แล้วเราก็จะตักขึ้นมานะคะ จบขั้นตอนที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ การปรุงค่ะ เตรียมน้ำร้อนน้ำอุ่นนะคะ พอประมาณค่ะ ปรุงด้วย เครื่องปรุงรสต้มยำนะคะ ใส่สี่ช้อนค่ะ หรือแล้วแต่คนจะชอบนะคะ เพราะมันมีรสเผ็ดค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนค่ะ ซอสหนึ่งช้อนค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนค่ะ และบีบมะนาวสามอันนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ชิมนะคะ อร่อยมากค่ะ แล้วเราก็จะนำเล็บมือนางและไส้กรอกเทลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ กุ้ยช่าย กระเทียม หอมหัวใหญ่ ลงไปนะคะ และตบท้ายด้วยท็อปปิ้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะยำเล็บมือนางค่ะ น่าทานไหมคะ?